หรือพระประสงค์ปัญญาวุฒโธ ที่เป็นคนที่ล็อกคอตีข่าวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ล็อกคอ
เออ ล็อกเฉยๆล็อกคอทหาร
ไม่ เอ้ย พระรูปนี้นี่คือพระรูปที่
เป็นเข้าต่อรองเข้าที่
ไปที่ติดรถอ่ะ อ่า
จีวรเข้มๆหน่อยอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เข้าต่อรองให้ทหารเอาฮัมวี่ออกแล้วพอฮัมวี่ไม่ออกก็เขย่ารถกันเลยนั่นแหละ ก็เจ้าอาวาสท่านบอกว่ามาทำกิจของสงฆ์พระไม่ได้มาเพื่อมีปัญหาแต่ทหารกลับมาปิดกั้นไม่ให้รถเครือข่ายคณะสงฆ์องค์กรภาคีพุทธบริษัทเข้าไปทำให้รถติดเต็มไปหมดตามหลักแล้วทหารต้องอำนวยความสะดวก
ครับ
ไม่ใช่มาปิดกั้นให้รถเข้าปัญหามันเลยเกิดเมื่อทหารมากั้นอาตมาเลยนิมนต์พระมาช่วย ยกรถหลบไปเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแค่นั้นเอง
อืมอืม
อ๋อ
สำนักพุทธเป็นเขตของสงฆ์ทหารไม่ควรมายุ่งน่าจะปล่อยให้สงฆ์ทำงานไปเพราะคณะสงฆ์ไม่เคยแสดงบทบาทอะไรสงบนิ่งมาตลอดวันนี้ขอมารวมตัวเพื่อแสดงพลังจะมาบอกอะไรสักอย่างให้ทางส่วนราชการหรือเบื้องบนแม้แต่หัวหน้ารัฐบาลได้รับทราบ
อืม
คณะสงฆ์มารวมตัวกันเรียกร้องอะไรที่ผ่านมาร้องอะไรไปก็เงียบอย่างที่ขอให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเสนอไปล้านชื่อก็เงียบในครั้งนี้มารวมพลังกันถ้าไม่ยอมพระสงฆ์จะลุกฮือเต็มพุทธมณฑล
นาน
อื มอืม
มีคนนับก็ประมาณสัก
เจ้าอาวาสนะเนี่ย
3-4-5 พันคนนะ
ครับ
หมายถึงว่าทั้งสงฆ์ทั้งฆราวาส
อืม
สงฆ์เองก็สัก ฆราวาสก็สัก1,000 2,000สงฆ์ก็สัก 2-3 พันอะไรเงี้ยประมาณรวมๆกันแต่ว่าทหารเข้าไปกันเนี่ยเนื่องจากว่ามีการขนรถขนของขนเวทีขนอะไรตรงนี้อะไรไป
อืม อืม อืม
ก็เกรงว่าจะเป็นม็อบพระใช่ไหมซึ่งมันผิดกฎหมายเพราะว่ากฎหมายเนี่ยจะชุมนุมกันเนี่ยก็ต้องที่จะขออนุญาตก่อน
ครับ อืม
และคราวนี้มันเป็นการชุมนุมที่เกี่ยวข้องการเมืองแน่นอนเพราะว่า1ใน5ประเด็นที่เรียกร้องในข้อสุดท้ายเนี่ยใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ออกไปทางการเมืองแน่นอน
อืม
ดังนั้นทหารก็มาดูแลความเรียบร้อยทีนี้เข้าใจผิดกันหรือยังไงก็ไม่ทราบนะเอายังไงก็ตามสุดท้ายก็มีการยกรถกันเกิดขึ้น
ครับ
พระ รูปเนี้ย ชื่ออะไรนะ
พระ
ก็มีภาพกลายเป็นพระชื่อดังวันนี้เลยเพราะว่าล็อกคอทหาร
อืมอืม
พระประสงค์ปัญญาวุฒโธ
นั่นแหละซึ่งทีแรกนี่ก็มี
ดังชั่วข้ามคืนเลย
ข้ามคืนก็มีการโพสต์คลิปต่างๆเนี่ยบอกว่าทหารเนี่ย เหมือนกับว่าทหารจัดการพระแต่พอโพสต์ไปเสร็จแล้วพอคนเข้าไปดูคลิปเอ๊ะมีแต่พระทำร้ายทหาร <laughs> คลิปก็เลยถูกถอนออกไปหมด
ครับ
สำหรับเพจ ที่ค่อนข้างจะไปทางหนึ่งทางใดทางหนึ่งอะไรแบบนี้
อืมอืมอืม
ส่วนหลังจากชุลมุนวุ่นวายกันสักพักหนึ่งใช่ไหมเขาก็ประกาศสังฆามติ5ข้ออะไรของเขาแล้วก็หลังจากนั้นพระเมธีธรรมจารย์หรือประสานจันทสาโรหรือประสานหนองพร้าวชาวร้อยเอ็ดเนี่ยนะ
ครับ
ในฐานะเลขาธิการศูนย์พิทักษ์พุทธศาสนาแห่งประเทศไทยก็เดินสายรับนิมนต์ พี่ป้อมเรา
อ่าพระเมธี
เข้าไป ก็ทางบิ๊กแปะมารับเลย
โอ้งงเลยเดี๋ยวบิ๊กป้อมก่อนพลเอกประวิตร
บิ๊กป้อมมาด้วยนะ
ประวิตรวงษ์
วงษ์
วงสุวรรณ
สุวรรณแต่บิ๊กแปะนี่เอารถมารับที่พุทธมณฑลเข้าทำเนียบ
สุวรรณ บิ๊ กแป๊ะนี่ พลตำรวจเอก
อืม
จากทิพย์ชัย
จักรทิพย์ชัยจินด
อืม
จินดา
า
ก็มีถ่ายรูปคู่กับบิ๊กป้อมยื่นข้อเสนอ5ข้อ
ครับ
ห้ามหน่วยงานภาครัฐมาก้าวก่ายเรื่องทางสงฆ์ขอให้ทำหน้าที่บำรุงพระพุทธศาสนาตามแบบอย่างบรรพบุรุษ
หนึ่ง อืม
2ขอให้รัฐบาลยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติอันดีงามคือการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการปกครองคณะสงฆ์ทางรัฐบาลต้องปรึกษาและให้ความเห็นชอบจากได้รับความเห็นชอบจากมส. 3ให้นายกยึดถือปฏิบัติมติของมส.ที่มีการเสนอนามสมเด็จพระราชาคณะเพื่อทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช 4ให้รัฐบาลสั่งเป็นนโยบายให้หน่วยราชการปฏิบัติต่อพระสงฆ์โดยเคารพเอื้อเฟื้อไม่ดูถูกคณะสงฆ์โดยการใช้กฎหมายและข้อ5ก็คือขอให้บรรจุพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไว้ในรัฐธรรมนูญ
อืม
<coughs> ก็เข้าใจว่าทางบิ๊กป้อมก็รับเรื่องไว้แต่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาเพราะว่ารัฐมนตรีสุรพันธ์ออกมาบอกว่าไม่ได้รับปากเรื่องระยะเวลา
ครับ ใช่
แค่บอกว่าจะพิจารณาโดยเร็ว
ก็ 15 นาทีนะฮะประมาณสัก15
อืม
นาทีที่ได้มีการหารือกันหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยเขาก็มีการเขาเรียกอะไรมีการประชุมกัน
อืม
ประชุมสงฆ์
คือฝ่าย ทั้งประชุมสงฆ์ด้วยแล้วก็ทางด้านของทางพศ
อืม
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยที่เข้าไปคุยกับทางพระเมธีธรรมาจารย์เนี่ยว่าสุดท้ายที่สุดแล้วจะยังไงแล้วก็ขอให้ยุติการชุมนุมในวันนี้ก็คือ 15 กุมภาพันธ์
อืม เดิมเนี่ยเขาเข้าใจว่าจะลากไปถึงมาฆะนู่นเนี่ย แต่ตอนนี้ก็เดิมบอกว่าจะปักกลดเลยนะ
ใช่เขาให้เตรียมเลยในหนังสือเชิญเขานี่เขาเตรียมเลยนะ
อืม เตรียมปักหลักพักค้าง
เขาบอกเลยเตรียมปักหลักพักค้างหรือว่าให้เตรียมหากรดหรือว่าหาเต็นท์มา
นี่สับม็อบเลยนะปักหลักพักค้าง
อืม
<laughs> คือพระเตรียมแล้วปรากฏว่าสุดท้ายท้ายสุดคือสลายแยกย้ายสลายเชงใช่ไหม
เตรียมเลยเตรียมเลย ครับ
สลายสลาย
ตั้งแต่เมื่อคืนใช่
อ่า
ตอนแรกเขาก็บอกว่าจะรอถึงวันนี้หรือเปล่าเพราะว่าหลายต่อหลายคนมาจากต่างจังหวัดแต่ว่าท้ายที่สุดคุยกันปุ๊บพอยื่นเรื่องให้ทางรัฐบาลรัฐบาลรับข้อเสนอพระเมธีธรรมาจารย์ก็บอกว่ากลับ
อืม ส่วนใหญ่เท่าที่ทราบก็จะมาจากกาญสุพรรณอะไรแถวๆละแวกใกล้ๆนครปฐมอ่ะ
ครับ อืม
อืมแต่ก็มาเป็นรถบัสเลยนะเขาเตรียมการกันมาอย่างดีนะ
ลงรถ
อืม
อื
บัสกันมาเลย
ม
ทางคู่ขนานเนี่ยอีกวัดหนึ่งที่ปทุมธานีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยก็มาเหมือนกัน
อ่า
ตอนนั้นมันมีข่าวลือว่าเหมือนว่าหลวงปู่จะบุก
อำนวยความสะดวก อ๋อเหรอ
ซึ่งไม่จริง
อ๋อ
อืม
หลวงปู่จะเอาใครไปบุก
ตอนนี้
ไป
บุกเองก็แย่สิ
ออกรายการนี่ตอนกลางคืน
ตอนนี้8 โมงกว่าๆนะก็นิมนต์พระคุณเจ้านมัสการพระคุณเจ้าครับพระพยอมครับสวัสดีครับพระคุณเจ้าครับ
ครับ
เจริญพรจ้ะ
นมัสการครับ
ครับ
พระคุณเจ้าครับ
พระคุณเจ้าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรอะครับ
ใช่ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเปลี่ยนวิญญาณ มนุษย์ไปเป็นไก่ชนกัน
ยังไงพระคุณเจ้าครับคิดอ่านยังไงครับ
ก็คงคิดแบบไก่ชนนะ
อืม
อืม
เขาบอกว่าไก่เนี่ยสัญชาตญาณชอบชนนะ
อืม
อืม
เวลาเขาใส่เข่งจะไปเชือดที่ วันตรุษจีนหรืออะไรเงี้ย
อืมอืมอืมไก่ในเข่งเนี่ยนะ
ก็อดจิกอดตีอดชนกันไม่ได้
อืม
ถ้าหลอกปอกเปิดไปแล้วก็ตายจากโลกไป
อืม
หาประโยชน์สาระอะไรไม่ได้
อืม
แต่นี้ปัญหาก็คือว่าฝ่ายหนึ่งอยากจะดันองค์นี้
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องการ
อืม
ถ้าถามว่าการตั้งสังฆราช แล้วมันไม่สงบ
อืม
ระหว่างไม่มีสังฆราชแล้วสงบ
อืม
หรือถ้ามีด้วยสงบด้วย
อ่า
เอาดี
ครับ
มันมีตัวเลือกทางเลือกอยู่ว่า ถ้ายังไม่สงบรอไปก่อนได้ไหม
ครับ
ครับอืม
เพราะว่าเคยมียุคหนึ่งเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่มีสังฆราชตั้งหลายปี
อืม
ครับ
9 ปี
ช่วง
10 ปีมั้ง
รัชกาลที่สามที่สี่ใช่ไหมฮะอืมอืม
ใช่ ไม่มีอยู่ตั้งหลายปี
อืมครับ
ศาสนาก็ยังอยู่มาได้
ครับ
ถ้าเอาศาสนา ไว้ต้องสงบ
อืมครับ
ถ้าจะเอาระหว่างสังฆราชกับศาสนาเนี่ย ต้องเลือกเอาศาสนาไว้ก่อน
ครับ
เพราะศาสนาสอนให้สงบ
อ๋อ
อืม
อิสลามก็เวลาทักกันอัสลามสลามคือสันติ
ครับ
เขาเรียกร้องสันตินี่ถ้าหากม็อบต่อม็อบนะ
ครับ
ฮะ
ครับ
เวลา นึกถึงหลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกว่าถ้าจะรบกันชนกันแล้วก็ ให้นึกถึงคำคำหนึ่งว่า รบกันไปพลางฟ้านิพพานไปพลาง
อืมครับ
แต่ถ้ารบกันไปพลางล็อกคอกันไปพลางนี่ยุ่งกัน
ตอนนี้แบบสำนวนแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนี่ไม่รู้จะใช้ยังไงแล้ว
เอาใจไม่ถูก แต่ขอพระเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นซะแล้ว
อืม ครับ
พระคุณเจ้าครับแล้วพระจำนวนหนึ่งเนี่ยที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยแล้วปัจจุบันเนี่ยสื่อเนี่ยมันเป็นสื่อออนไลน์คือคนถ่ายภาพด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือแล้วก็กระจายกันออกไปคนก็เห็นทั่วกันไปหมดพระคุณเจ้า
เดี๋ยวขออภัยนะ
ครับ
คุณนี่ใช่ที่เขาวิจารณ์หรือเปล่า ว่าเป็นกลุ่มสีอะไรสีชมพูอ่ะ
สีชมพูนี่สีไหนครับพระคุณเจ้าครับ
ก็คือหนังสือพิมพ์สีชมพูอ่ะ
อ๋อ Daily News เหรอครับ
<laughs>
ไม่ใช่ครับทางเราก็เป็น
มานั่งดูเทียบดูนะเพราะเอิญช่องมันติดกันอ่ะ
อ่าครับ
อ๋อเราก็เป็นเราครับ
ระหว่างช่องที่เขาประจานด่าวัดธรรมกายเละเทะ
อ่าครับ
สมเด็จช่วงเละเลยอ่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ช่องหนึ่งและอีกช่องหนึ่งช่วยธรรมกาย
อ๋อ
ครับ
ช่วยธรรมกายก็พวก ช่องอย่าเอ่ยชื่อเขาเลย
อ่า
เออ
แต่ว่าสองช่องเนี่ยอยู่ติดกันเลย เปิดดูช่องนี้ด่าธรรมกายเปิดดูช่องนี้เชียร์ธรรมกาย
อ๋อ
พระคุณเจ้า
ปกป้องธรรมกาย
ทำถูกแล้วครับ
ด่าหลวงปู่พุทธอิสระ
อื
พระคุณเจ้าทำถูกแล้วดูทั้งสองช่องครับ
ม
ดูสองช่องเลย
<laughs> ครับ
แล้วก็มาเทียบเคียงกันดูว่าโอ้ แต่ตอนนี้ที่จริงแล้วช่องที่เขาต้องการทำเรียกว่าพูดง่ายๆต้องการล้มธรรมกายก็ เอาแต่ภาพที่ไม่ดี
อืม
อืม
เอาแต่เรื่องที่ไม่ดีของธรรมกายนี่มาตีแผ่ตีแผ่ฉายวนไปเวียนมา
อืม
ซ้ำไปซ้ำมา
ครับ
อืม
มาดูจนยังเกือบฟ้าจะสว่างเนี่ยลุกไปทำงานบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็เห็นวน4 รอบ5 รอบ
ครับ อืม
เอาภาพที่ล็อกคอเนี่ยมาเวียนล้นวน5 รอบ
ทีน้พระคุณเจ้ามันก็ทีนี้ก็จะเกิดความคิดเห็นในแต่ละช่องที่ดูคือถ้าดูสองช่องก็จะเห็นสองด้านนะครับถ้าดู
อืมี
ใช่
ช่องใดช่องหนึ่งก็เห็นแต่ละช่องไปทีนี้ช่างตวงวัดแล้วพระคุณเจ้ามองว่ายังไงปรากฏการณ์นี้คือไม่ต้องเลือกช่องก็ได้ฮะ
ใช่ ลืมแฉไปช่องหนึ่ง
ครับ
อีกช่องหนึ่งนี่วิเคราะห์เป็นกลาง
อืมอืม
อืม
อีกช่องหนึ่งก็ตำหนิทั้งสองฝ่าย
ครับ
ครับ
ตำหนิว่าหลวงปู่พุทธอิสระก็รุนแรงก้าวร้าวเกินไป
ครับ
อืมอืม
แต่ช่องที่เขาเชียร์หลวงปู่ก็มีนะ
อืม
ครับ
ครับ
อืมอืม
เขาก็ถือว่าเป็นพระกล้าหาญ
ครับ
อืม
แต่นี้เรายังไงดีล่ะฮะทาง
เดี๋ยว
เออ
อีกนิดหนึ่ง
ครับครับครับ
อีกช่องหนึ่งเนี่ย จะเละเลยเละเลย
อืม
แต่อีกช่องนี้ที่บอกว่า ธรรมกายไม่ดียังไง
อืม
วัดปากน้ำเป็นยังไงอุดหนุนกันยังไงอะไรเนี่ยแล้วก็เล่าแล้วก็
ครับ
สรุปว่าดีตรงที่เขาให้ข้อคิดว่า อย่าลืมนะศาสนามันไม่ใช่มาเป็นครั้งนี้
ครับ
เออ
พระเนี่ยเยอะนี้ยังน่าจะน้อยไปนะ
ครับ
เทวทัตน่ะก็รวมพระได้เยอะเหมือนกัน
อืม ครับ
อืม
หลอกพระจากฝ่ายพุทธเจ้าเนี่ยไปเป็น สาวกตัวเองอะ
อืมครับ
โอ้ไปเลยเป็นพันเหมือนกันนะ
อืม
400-500 รูปอะ ไปทีหนึ่งจนให้พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไปดึงกลับ
ครับ
แต่ตอนนี้พระแต่ละม็อบนี่ไม่รู้ใครจะดึงกลับ
ครับ
แต่ครั้งนั้นน่ะ มีพระ เรียกว่ามือซ้ายมือขวาพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
ครับ
ไปดึงกลับมา
ครับ
อืม
ตอนนี้จะหามือซ้ายมือขวาพุทธเจ้าไม่รู้จะหาตรงไหนองค์ไหน
อืม
แต่ว่ามีบางองค์ก็พูดดีนะ
เออ ครับ
ครับ
เช่นอย่างพระไพศาลวิสาโลเงี้ย
ครับ
ครับ
ก็วิจารณ์ดี
อืม
เออ
วิจารณ์เข้าท่าเลยมีเหตุมีผล
อืม ครับ
แต่คำแต่ละคำของแต่ละฝ่ายเนี่ยอาตมาดูนะ
ครับ
เท่าที่คนเป็นกลางเนี่ยเขาแฉเนี่ย ฟังแล้วได้คิดได้เหตุผลเลย
ว่า
หลวงปู่พุทธอิสระก็มีจุดอ่อน
อืมฮึ
เมื่อวานก็โดนคดีก็ไป 1.4 ล้าน 5 ล้าน
อ่าบุก DSI บุก DSI
อ๋อ DSI ครับ
DSI
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องอะไรต่ออะไรเขาก็แฉมาแต่ละฝ่ายอ่ะ
อืมครับ
อ่า
แล้วอีกฝ่ายนู้นเขาก็แฉหน้าดูเหมือนกัน
ครับ
อืม
โอ้แฉมาตั้งแต่ สมัยไหนอ่ะสมัยกิติวุฒโธ
อ่าครับ
โอ้
ก็เอามาแฉกันแต่มาก็มานั่งฟังคำนวณดูตอนเนี้ยมันลำบากพูดง่ายๆ
ครับ
คนมีแผลก็เล่นกับคนมีแผล
อืมครับ
อืม
อืม
เลือดคงกระเด็นเปรอะกันพอสมควร
อืม
อืม
แต่นี้มันฝ่ายหนึ่งก็มีมวลสงฆ์เลยฮะ
มวลสงฆ์กับมวลชน
<laughs> ไม่ใช่มวลชน มวลสงฆ์
หลวงปู่นี่มวลสงฆ์น้อย
อ่า
แต่มวลชนน่าจะพอสมควร
ครับ
เออ
อีกฝั่งหนึ่งมีมวลสงฆ์เนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งมวลสงฆ์เยอะ
เราทำไงดีอ่ะ
เราก็ต้องเป็นกลางแต่เราก็ต้องนึกว่าเรื่องอย่างเนี้ย มันมีมานานแล้ว
ครับ
อืม
ไม่งั้นศาสนาจะรุ่งเรืองตลอด โดยผิดหลักสัจธรรม เมื่อรุ่งเรืองแล้วก็ต้องมีเสื่อมลงบ้าง
อ๋อมันต้องมีขึ้นมีลงอ่าฮะ
อืม
มีขาขึ้นก็ต้องมีขาลง
ครับ
ในอินเดียนะขาขึ้นสุดขีด
อืม
แล้วหมดไปเลย
อืมครับ
ก็ไปอยู่ลังกาไทยพม่าลาวในเนี้ย
ครับ
แต่บางช่วงลังกาหมดไทยไปขอกลับมา
ครับ อืม
บางช่วงไทยหมด
เออ
<laughs> ไปขอลังกากลับมาลังกาหมด ก็มาขอไทยกลับไป
ไม่
อืม
จึง
แล้วไทยจะหมดไหมเนี่ยคราวเนี้ย
แต่มาว่าไม่น่าจะหมดอะ
อ่
ครับ
แต่อาจจะ
า
drop ลงบ้าง
ดรอป
อ๋อ
แต่วันนี้จะมาไปบิณฑบาตนะเช็คเรตติ้งดูนะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ลองออกบิณฑบาตเอง
ครับ
ครับ
ก็ใส่กันค่อนข้างจะเยอะ
เออผมเห็นตามถนนรนแคมก็ทั่วไปครับ
อืมครับ
ก็ใส่กันนะ
ชาวพุทธก็ยังใส่บาตรพระสงฆ์ทั่วไป
เราว่าชาวพุทธที่แยกแยะเป็นเนี่ยมี
อืมอืมอืมครับ
อืม
แล้วอ่านออกว่าที่ไปทำกันครั้งเนี้ย
ครับ
ใครเป็นนายทุนใครเป็น
อืม
เจ้าภาพ
อืม
อะไรก็เขาวิจารณ์กันฟังเขาวิจารณ์นะ
อืม
อืม
เขามองออก
อืม
เขามองออกว่า
พระคุณเจ้าพระคุณเจ้าครับตั้งแต่นึกความได้เนี่ยก็ไม่เคยมีม็อบพระในประเทศไทย
อ๋อเขาใช้คำว่างี้มาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะ
มวลสงฆ์ก็ไม่เกิด
ครับ
อืมพระคุณเจ้า
อืม
ก็จริง
มองปรากฏการณ์นี้ยังไงอะครับ
ก็จริง แต่ว่าพม่าเขาก็มีมาก่อนโดนทหารยิงตายลอยแม่น้ำเยอะ
อืมอืม
เออเออ
สงสัยคนไทยพระไทยจะเอาอย่าง
ครับ
เราคงไม่ไปถึงจุดนั้นนะครับพระคุณเจ้า <laughs> คงไม่ต้องไปถึง
ก็ไม่แน่
ม
เออ
เพราะว่าแต่ละฝ่ายก็มี
ีคำแนะนำไหมฮะ
hardcore กันทั้งนั้น
เออเออเออี
ม คำแนะนำหรือมีธรรมเทศนาจะสั่งสอนญาติโยม <laughs> หรือมวลสงฆ์ไหมฮะ
ทำใจยังไงกันดีฮะ
เอาฝ่ายสงฆ์ก่อนนะ
อ่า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 
ครับ
ถ้าพระสงฆ์บวชแล้ว
ครับ
ให้นึกถึงคำสอนพุทธเจ้าท่านเตือนว่าไง หนึ่งถ้าใครเขาชวนไปทำอะไรอย่าเพิ่งรีบรับรีบปฏิเสธ
อืม
ถ้ารีบรับทันทีเนี่ยเผื่อเรื่องชั่วร้ายเราก็ซวย
อืม
ครับ
ถ้ารีบปฏิเสธเผื่อเรื่องนั้นมันดีมีเหตุมีผลได้ประโยชน์
อืม
เราก็เสียโอกาส
ครับ
และที่สำคัญที่สุดพุทธเจ้าเตือนว่า จงอย่าทะเลาะกล่าวคำเป็นเหตุให้เถียงกันอยู่เลย
อืม
จิตของสงฆ์จะฟุ้งซ่าน
ครับ
อืมครับ
แล้วจะมองไม่เห็นอรรถเห็นธรรม สู้อยู่แบบสงบหรือว่าที่ท่านเตือนว่าขึ้นปราสาทแห่งปัญญา
ครับ
แล้วดูเขาสู้กัน คือพูดง่ายๆว่า เราขึ้นที่สูงอะ
ครับ
อืม
เราเอาจิตใจเรายกไว้มันอยู่เหนือที่เขาทะเลาะกันเนี่ย
อืมครับ
แล้วเราก็เป็นกลางขึ้นภูดูเขาสู้กัน
อ่า
แล้วถ้าองค์ไหนหิวน้ำองค์ไหนโดนบาดแผลมาเอายาเอาน้ำส่งให้เขา แก้กระหายแก้หิวรักษาดูแลเขาเท่าที่เราจะทำได้
ครับ
เราควรอยู่จุดเนี้ย
พระคุณเจ้า พระคุณเจ้าครับมองแล้วเหมือนว่าคราวนี้ต้องรบกันแตกหักพระคุณเจ้าบอกว่าถึงขั้นเลือดตกยางออกเนี่ยแล้วก็ให้พวก พุทธศาสนิกชนพวกเราทั้งหลายที่ทำใจกลางๆดูเขาสู้กันหมายความว่าต้องแตกหักไหมฮะ
เราต้องดูว่าฝ่ายไหนจะยอมไม่ยอมถ้าทางฝ่ายยอมถึงจุดนั้นแน่นอน
เออ
แต่ถ้ามีฝ่ายใดหรือมีอัศวินม้าขาว
เออ
อืมครับ
มาไกลเกลี่ย แต่ตอนนี้ทราบข่าวว่าอัศวินม้าขาวลาออกไปกันหลายคนแล้ว
ผู้ไกล
<laughs>
เช
เกลี่ย
่นนายแพทย์คนหนึ่งอย่าเอ่ยชื่อแต่เลย
ครับ
ครับ
นายแพทย์คนนี้เคยสนับสนุนมหาจุฬา
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้ลาออก
อืมอืม
เพราะ
อืม
อืม
เห็นว่าวุ่นวายเกินไป
อืม
อืม
ถ้าคน ลาออกไม่สนับสนุนให้สู้กัน แล้วก็ขึ้นภูดูเขาสู้กันแล้วโอกาสเตือนได้ก็เตือนไป
ครับ
อย่างสื่อเนี่ย
อืม
มาถามในข้อเตือนข้อคิดสะกิดใจตรงเนี้ย แล้วอาตมาก็ให้คำสอนพุทธเจ้า
ครับ
และเคยมีครั้งหนึ่งอยากฝากญาติโยมว่าอย่านึกว่าพระทะเลาะกันเนี่ยเพิ่งมีครั้งนี้
อืม
ต้องดูยุคหนึ่งพระพุทธเจ้าออกห้ามเองนะ
ครับ
ครับ
แล้วอยู่ไหมไม่อยู่ พุทธเจ้าออกห้ามเองเนี่ยยังไม่อยู่เลย
อืม
ปรากฏว่าเรื่องทะเลาะกันที่เตี้ย เรื่องเข้าส้วมไม่ลาดน้ำลาดน้ำไม่ลาดน้ำเนี่ย
อ๋อครับครับ
เล่นกันจะเอาเป็นเอาตาย
อืม
ระหว่างธรรมวินัยพระวินัยธรกับธรรมธร
อืมครับ
สองกลุ่ม ปรากฏว่าพุทธเจ้าบอกหยุดเถอะ เราอย่ากล่าวคำเป็นเหตุให้เถียงกันเลยเราก็จะฟุ้งซ่านเจ็บปวดกันทั้งคู่
ครับ
สาดหินก็ใส่กันก็เจ็บโปฟาดฝุ่นก็ใส่กันก็เลอะเทอะ
อืมครับ
ถ้าสาดมีดสาดไม้สาดปืนก็ใส่กันระเบิดใส่กันก็แหลก อะไรเงี้ยสมัยนี้ก็เติมคำนี้ได้
อืม
สมัยนั้นแค่สาดฝุ่นก้อนหิน ปาดินปาทรายกัน
อืม
ครับ
พุทธเจ้าก็มีว่าแต่เลอะเปรอะกันทั้งคู่
ตอนจบเป็นยังไงครับพระคุณเจ้า
ครับถามว่าไงรู้ไหม
ตอนจบเป็นยังไงอ่ะฮะ
พระสอนพุทธเจ้า <laughs> นี่ครั้งพุทธกาลนะพระสอนพุทธเจ้ามีป่ะคุณเชื่อไหม
ครับครับ เออเป็นอ่าฮะ
อืม
เราได้ยินแต่สอนสังฆราช
ครับ
แต่ครั้งก่อนเนี่ยมีสอนพระพุทธเจ้า
ครับ
ครับ
พระพวกนั้นบอกว่าพระองค์ ขอพระองค์จงอยู่เป็นสุขอย่าได้เดือดร้อนเรื่องนี้เลย
อืม
อืม
ข้าพเจ้าพวกข้าพเจ้าจะทำกันให้เห็นดำเห็นแดง
อ๋อ
นี่เห็นไหมพระรุ่นนู้นน่ะ
ครับ
อืมพระ
ไม่ใช่ว่าไม่มี
ที่บอกพระพุทธเจ้าหนีไปอยู่ป่าเลยฮะ
พุทธเจ้าก็เลยหนีไปอยู่ป่าปรยกะ
ครับ
ไอ้ที่ลิงกับช้าง เอาเง่าบัวเอา รวงผึ้งมาถวายอ่ะ
อื
อ๋อเป็นที่มาพระป่าเลไล
ม
เดี๋ยวขอเราเล่าข้ามไปนิดหนึ่ง
อ๋ออ๋อ ครับครับครับ
คือเมื่อพระเจ้าห้ามไม่อยู่พระองค์ก็เสด็จหนีไป
อืม ครับ
อืม
ชาวบ้านทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าหนีเขาไม่ได้ใส่บาตรทำบุญเนี่ย
อืม
เพราะพระสองกลุ่มเนี่ยเป็นเหตุ
อืมครับ
ก็เลยไม่ใส่บาตร
อืม
ไม่ทำบุญไม่ใส่บาตรพระพวกนั้นหมดแรง
ครับ
อืม <laughs>
ท้องแห้งท้องหิว
พระ
แต่พระยุคนี้กลัวว่ามีนายทุนบาง
ชาวบ้านบอยคอต
เออ
วัดจะ
เออ
สนับสนุนได้นี่ลำบาก
เออ
แต่สมัยนู้นไม่
เออ ครับ
มีวัดนายทุนสนับสนุน
ครับ
เพราะเลยทำให้
<laughs> เออ
พระอดหิว
อ๋
ครับ
เลยเข้าเฝ้าพุทธเจ้าบอกขออภัยโทษขอให้พระองค์กลับที่เดิมเถอะ
อ อ๋อเออแต่นี้สมัยนี้ก็ชาวบ้านก็บอย
ข้าพเจ้าเห็นโทษเห็นภัยแล้ว
ชาวบ้านบอยคอตตัดท่อน้ำเลี้ยงไม่ได้อีก
เออ ใช
ใช่นี่แหละญาติโยมก็นี่พอมาถึงญาติโยมก็พอดูว่าเห็นฝ่ายไหนเล่นไม่เลิก
่
เล่นวุ่นวายเล่นไม่รักษาธรรมวินัย
อืม
เล่นรักษาพวกรักษาพ้อง
ครับ
อืม
ก็บอยคอตซะหน่อยดิ
โอ้ชาวบ้านบอยคอตนี่ทำให้พระไม่มีจะกินก็หมดแรงสู้กัน
อ่า
โอ้ยหมดแรงหมดแรง
นะพระคุณเจ้า แต่คราวนี้มีวัดในทุนมีในทุนเกิดขึ้นทำยังไงพระคุณเจ้า
นี่สิปัญหามันอยู่ตรงนี้ คราวนี้กลัวว่าแรงจะไม่หมดเลย
เอา นั่นน่ะสิ <laughs> มีท่อน้ำเลี้ยงกันตลอดไหลเออไหลตลอดอะพระคุณ
มาเป็นรถบัสเลยอ่ะ
ท่อน้ำเลี้ยงก็ดี
เจ้า เออเออ
อื ม
แล้วตอนนั้นตอนจบก็คือ
แม้เมื่อวานนี้มีองค์หนึ่งไม่รู้ทะเลอะทะล่าหรือว่ามันจงใจก็ไม่รู้
ครับ
ที่นักข่าวไปสัมภาษณ์ถามพระว่ามายังไง
อืม
อืม
หลวงพ่อให้มา
เออ
ฮะแล้วก็จ้างเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยตกลงกันยังไง
<laughs>
ครับเอ๊ะท่านพระอาจารย์พยอมครับอย่างเงี้ยครับอย่างที่เห็นออกมามติเป็น5ข้ออย่างนี้นี่ทางพระนี่เขาถือว่าเป็นสังฆมติเป็น
พระคุณเจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
มติของทางสงฆ์ส่วนใหญ่อะไรหรือเปล่าฮะ
มันเป็นกลุ่มหนึ่งที่บีบกัน
เออ
อืม
กลุ่มใหญ่ซะด้วย
ครับ
อืม
ตอนนี้กลุ่มขายกลุ่มจะบีบอะไรก็จะบีบกัน อีกฝ่ายหนึ่งบีบให้เร่งดำเนินคดี
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งก็รีบแบ่งให้แต่งตั้ง
ครับ
อืม
ฝ่ายที่ตัวเองชื่นชอบ
ครับ
แต่เนี้ยมันก็แน่นอนต่างคนต่างที่ใครจะมีข้อต่อรองบีบรัฐบาล ก็เหลือแต่ว่ารัฐบาลจะอยู่ฝ่ายไหน
อืม ครับ
อืม
ถ้ารัฐบาลไม่เป็นกลางก็ยุ่งอีก
อืมอืม
แต่ถ้ารัฐบาลหาทางออกฉลาด
รัฐบาล ฮะ
ก็อาจจะเรื่องยุติลง
ถ้าทำไงดีฮะ
นะ
ทำยังไงดีฮะ
ไม่ต้องทำอะไรดูก็สู้กันดีกว่า
แล้วคราวนี้ท่อน้ำเลี้ยงไม่หมดอะสิพระคุณเจ้าครับ แล้วไม่หมดก็จะลบกันไปเรื่อยแล้วคราวนี้อืมและอีกเรื่องหนึ่งซ้อนทับว่า
นี่สิ เขาบอกกองทัพเดินได้ด้วยท้อง
เออกรณี
อืม
อันนี้ฝากท้องไว้กับวัดไหนอะ
นี้ไม่ เออกรณีนี้
แต่วัดไหนก็มีโอ้มีโต๊ะจีนเลี้ยง มีอะไรเลี้ยงก็
เออ คราวนี้คือไม่ใช่แค่เรื่องส้วมกับเรื่องอึอะสิครับพระคุณเจ้าคราวนี้มีเรื่องกฎหมายบ้านเมืองอยู่ด้วยสิครับ
นั่นนะสินี่แน่นอนละ
อืม
เราเนี้ยเขาก็แฉภาพกันมาอยู่ว่า หลวงพ่อองค์นี้ มีพระอะไรไปสนับสนุนมีทหารอะไร
อืม
อืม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 
พูดง่ายๆฝ่ายหลวงปู่ก็ มีพระบูรพาพยัคฆ์หนุนอยู่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
อืม
อืม
ฝ่ายนู้นก็แน่นอน
อืม
อืม
วัดใหญ่หนุนอยู่เหมือนกัน
อืม
<laughs> โอ้ได้แต่จับตามองก่อนนะครับพระคุณเจ้า
เออ ฟังแล้วเหนื่อยอ่ะท่าน
นี่แหละอย่าไปเหนื่อย
เออ เออ
ขึ้นภูดูเขาสู้กัน
อ่
เออเออเอ
แล้ว
า
อ
ก็พร้อมที่จะให้น้ำให้ยาเมื่อเขาบาดเจ็บมา
อืม
เราอยู่ตรงนี้เราจะได้ทำบุญ
ครับ
ถ้าเขาเจ็บมาอย่าให้ยาถ้าเขาหิวให้น้ำ
แต่อย่าให้อาหาร
แล้วเราได้บุญ เราไม่กลุ้มไม่ทุกข์
อืม
เพราะว่าศาสนาสอนให้เราไม่เป็นทุกข์
ครับ
อืม
เวลาเกิดเรื่องอะไรต้องท่องคาถาหลวงพ่อพุทธทาส
ครับ
ว่ากูไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์เว้ย
อ๋อ
แต่เพิดคำนี้แล้วเราจะโล่งความทุกข์จะโล่ง
อืมอืมอืม
ความวิตกกังวลจะโล่ง
ครับ
เรื่องความจะบูกลัวบานปลงบานปลายกลัวจะบาดเจ็บล้มตายศาสนาเสื่อมเราจะหายเลยและศาสนาจะอยู่กับเราอย่างเข้มแข็ง แต่คนอื่นจะทำให้ผุกร่อนพังไงก็เรื่องเขา
โอ้สาธุครับพระคุณเจ้าครับ
เพราะว่าตอนนี้อาตมาเนี่ย
อืม
ชนกับความยากจนของประชาชน
ครับ
ครับ
เขามีขอมาติดต่อเหมือนกันนะให้อาตมาเป็นแกนนำ
อืม
อาตมาบอกถ้าเป็นแกนนำเรื่องอื่นใครทำก็ทำไปเถอะ
ทำอะไรฮะ แกนนำเรื่องอะไรฮะ
ถ้าเป็นแกนนำต่อสู้กับความยากจน
อื
อ๋อ
คนไม่มีที่ทำมาหากิน
มอืมอืมอืม
อืม
อาตมาก็ชวนญาติโยมทำบุญซื้อที่ซื้อทางกัน
อืมครับ
อืม
ตอนนี้น้ำขาดแคลนภัยแล้ง
อืมอืมพระคุณเจ้าต้นไม้ที่วัดเป็นไงมั่ง
อาตมาก็ชวนทำฝายน้ำแก้มลิงทำหลุมนมครก
ต้นไม้ที่วัดเป็นไงครับพระคุณเจ้าครับเห็นบอกต้นไม้ที่วัดเป็นไงมั่งเห็นบอกต้นไม้ตายไปตั้งเยอะนี่ชวนคนปลูกปลูกได้เยอะแยะยังครับ
ทำ ฮะ เยอะเยอะมากเยอะมาก
อ๋อครับครับครับ
ตอนนี้จะมาโชคดีอยู่ 2-3 จุด
อืม
ที่กบินบุรีน้ำดี
อืมอืม
อืมครับ
แต่ที่อื่นที่แย่ตอนนี้กำลังจะเจาะ ติดต่อเขาเอา300,000เจาะน้ำบาดาลที่อยุธยา
อืมอืมอืมครับ
ก็ใครอยากทำบุญวันนี้ก็เอา
แหมบอกบุญในตัวเสร็จ
แล้วใครจะไปสนับสนุนพระชนกันก็เอา
<laughs> เอาครับพระคุณเจ้า
ใครจะสนับสนุนให้อาตมาชนกับความยากจนช่วยเหลือคนยากจน
ครับ
ก็เอา
กราบขอบพระคุณ
เลือกเอาทางเลือกเยอะแยะ
กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าครับขอบพระคุณอย่างสูงครับโอกาสหน้านิมนต์พระคุณเจ้ามาให้สติใหม่นะครับขอบพระคุณครับ
ยินดียินดีถ้าสื่อแบบนี้ยินดีแต่
ครับ
ขอบพระคุณครับ
สื่อหลอกอาตมาให้ด่าฝ่ายหนึ่งไม่เอานะ
โอ้ไม่ต้องด่าคนด่าเยอะพอแล้วครับ
ครับครับ
ใช่
ต่างฝ่ายต่างมีคนด่าเยอะพอ
สื่ออย่างเงี้ยดีอาตมาชอบเป็นกลางเป็นกลาง
<laughs> กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับนมัสการครับ
ขอให้เจริญเรตติ้งสูง
อ่า
<laughs> นมัสการครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีสวัสดี
ครับ
สาธุครับกราบคุรับ
สาธ อืม